สวัสดีค่ะ ทันทิตามาแก้วนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนพี่จิ้มนะคะ อยู่ตำบลละอายอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรามา ตลอดระยะเวลา 4 เดือนนะคะ พี่ตั้งแต่เดือนกันยาใช่ไหมคะ ตลอดระยะเวลา 4 เดือนนะคะ และวันนี้ก็รับเพิ่มอีก 1 โปรนะคะ เพื่อที่จะ
ใช้ปุ๋ยของเรานะ
สะสมอาหารนะคะค่ะ อันนี้ลุงไก่นะคะที่ปรึกษาเกษตรค่ะนะคะ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนนะคะ ค่ะ ดูทั่วๆนะคะ เงินล้านแน่นอนค่ะ นะคะ หลังเก็บเกี่ยวพี่ก็บอกว่าสะสมอาหารด้วยคู่หูมหัศจรรย์ของเรา100%นะคะ ทุกท่านดูได้เลยนะคะ ตำบลละอายอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทุเรียนตอนนี้อายุกี่ปีคะพี่
อายุมี7 ปีแล้วก็มี10 ปี10เหลือปีเลย
ค่ะ7 ปีขึ้นนะคะ
จ้ะ
ติดตามได้เลยนะคะว่า ฤดูกาลต่อไปนะคะ เงินล้านแน่นอนนะคะ ค่ะนะคะ ดูทั่วๆนะคะ สะสมอาหารใบสวยมาก นะคะค่ะ ที่สำคัญพี่ก็มีร้านค้าด้วย เป็นจุดกระจายสินค้าของเราได้สบายเลยนะคะ ค่ะทุกท่านดูนะคะชมดูทั่วๆ ลูกสาวสวยด้วยนะเจ้าของสวนนะ <laughs> นะคะค่ะ ต้นทุเรียนสวยลูกสาวสวยด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ
ไม่
ติดต่อคู่หูมหัศจรรย์ค่ะ
ล้าน
ติดต่อคู่หูมหัศจรรย์นะคะ ค่ะ มีหน้าร้านจำหน่ายนะคะ นะคะ ดูทั่วๆนะคะ คุ้มมากค่ะวันนี้นะคะ โอเคนะคะ ดูทั่วๆนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ใบมันไม่เกรียมไม่เหมือนใช้ปุ๋ยอื่น
ดูใบนะคะ ดูใบ เงานะคะ หมายถึงว่าเขาสะสมอาหารได้สมบูรณ์มากนะคะ ขนาดตอนนี้บ่ายโมงกว่าจะบ่ายสองแล้วนะคะ นะคะ ดูใบนะคะ ยังไม่หลับ นะคะ สวยมากความเข้มของใบนะคะ ค่ะ ใบสมบูรณ์ก็คืออาหารสมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะ ออกดอกนะคะ ค่ะ สังเกตดูได้เลยนะคะ ความสมบูรณ์ของใบนะคะ ผลงานคู่หูมหัศจรรย์นะคะ ค่ะ ดูทั่วๆนะคะ เงินล้านแน่นอนค่ะ แปลงนี้กล้าการันตีนะคะ โอเค ดูทั่วๆค่ะ โอเค โอเคค่ะ